แล้วเก็บสตังค์ได้เยอะหรือยังอะ
ก็ได้เยอะแล้วค่ะ
ไม่เยอะละ
ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ได้เท่าไหร่อะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ จริงเหรอ
จริงค่ะ
โอ้โหเก็บในไหนเนี่ย
เก็บเอาไว้ในมันจะมี
ไห
ออมสิน จะมีออมสินตัวใหญ่
อ๋อ น่าจะสักเท่าไหร่ได้
ก็ประมาณพันกว่า
พันกว่าบาท ว้าวหนูคิดว่าหนูจะทำได้ไหม
ก็ทำได้ค่ะ
ทำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมหนูคิดว่าหนูจะทำได้ล่ะคะ
ก็หนูสัญญากับยายไว้ว่าจะเรียนให้ให้จบให้เป็นหมอให้ได้ ก็จะเอามารักษายายแล้วก็จะมาคิดค้นยารักษาตัวเองค่ะ
อืม พี่เชื่อว่าสักวันหนึ่ง มันต้องมีวันที่เป็นวันของหนู นะครับ
ค่ะ
วันที่หนูเคยฝันแล้วก็เคยตั้งใจไว้ พี่เชื่อว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้และเป็นจริงได้ในสักวันหนึ่ง ตราบใดเท่าที่เรามีความอดทนและเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ค่ะ
นะ ทุกๆคนคอยให้กำลังใจน้องเจนอยู่นะครับ
ค่ะ
นะสู้ต่อไปนะ
ค่ะ
สู้ๆ
สู้ๆ
แปะมือกันก่อน สัญญาด้วย นะ
ค่ะ
ดูแลคุณยาย ดูแล
ตัวเอง
ตัวเอง แล้วถ้าเป็นหมอเดี๋ยวพี่เต้จะมาให้หนูตรวจนะ
ค่ะ
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ต
จ้า
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาถึงแม้ว่าชีวิตของน้องเจนนั้นจะต้องเดินอยู่บนหนทางที่ไม่ได้ราบเรียบเหมือนอย่างที่ทุกคนหวังเอาไว้นะครับแต่เธอก็ยังอดทนและสู้ต่อไปพร้อมๆกับความฝันที่ว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อยายที่เธอรักและเพื่ออนาคตของตัวเธอเองครับ ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาร่วมกันเป็นกำลังใจและร่วมในการสานฝันของเด็กดีๆคนนี้กันต่อครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับคุณผู้ชมในช่วงสุดท้ายนะครับแล้วก็มาร่วมกันให้กำลังใจกับเด็กดีที่น่าคบและเด็กดีที่น่าช่วยเหลืออย่างน้องเจนจากจังหวัดลพบุรีกันต่อนะครับกับรายการคบเด็กสร้างบ้านครับ คุณผู้ชมครับสำหรับน้องเจนเด็กดีที่น่าคบของรายการคบเด็กสร้างบ้านในวันนี้นะครับ สำหรับชีวิตและความรู้สึกของเธอนั้นถึงแม้ว่ามันเริ่มจะเลือนลางต่อความรักและความอบอุ่นที่เธอเคยได้รับจากทั้งคุณพ่อและคุณแม่เมื่อครั้งเยาว์วัยนะครับแต่ว่าก็มีคนหนึ่งครับที่เรียกว่าเปรียบเสมือนเป็นผู้ที่คอยให้ความรักและความอบอุ่นให้ความรู้สึกเหล่านี้ไม่เลือนหายไปจากน้องเจนนะครับ คนคนนั้นก็คือคุณยายของน้องเจนที่นั่งอยู่ข้างๆน้องเจนตอนนี้นี่แหละนะครับคุณยายครับ
ครับ
วันนี้นะครับน้องเจนเขามีอะไรบางอย่างอยากจะมอบให้กับคุณยายนะครับแล้วก็มีคำพูดที่อยากจะขอบพระคุณคุณยายหนูอยากจะมอบอะไรให้คุณยายพูดอะไรกับคุณยายหนูพูดได้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ
นี่ หนูขอขอบคุณแม่แกมากนะคะ
เนี่ย
ที่ดูแลหนูมาตั้งแต่เด็กๆ หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีและจะดูแลแม่แก่ตลอดไปค่ะ
บุญมั่นขวัญยืนนะอยู่เลี้ยงไม่แก่จนแก่จนเฒ่านะลูกนะถือไปเท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชรนะลูกนะ
ค่ะ
น้องเจนรักคุณยายแค่ไหนคะ
รักมากที่สุดเลยค่ะ
อืม
รักเหมือนแม่
รักเหมือนแม่เลยใช่ไหม อือฮึเพราะอะไรเราถึงรักคุณยายมากขนาดนั้นครับ
ก็เพราะว่าคุณยายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
ถ้าไม่มีคุณยายก็คงไม่มีหนูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อือฮึ แต่พี่ก็ทราบมานะว่า หนูก็ทำแบบนี้ ทุกๆปีในวันแม่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ หนูทำอะไรให้กับคุณยายในวันแม่บ้างครับ
ก็จะมอบดอกมะลิให้คุณยายแล้วก็พาคุณยายไปที่โรงเรียนก็จะไหว้แม่ก็คือเอาคุณยายไปไหว้ค่ะ
การมอบความรักนี่ก็ไม่จำเป็นต้องมอบให้เฉพาะวันแม่เท่านั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามอบให้กับคุณยายมอบให้กับคุณแม่แล้วก็มอบให้กับคนที่เรารักได้ทุกๆวันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
หนูรักแกนะ
ค่ะ
อืมรัก
แกก็รักเจน นี่เลี้ยงมาจากกระตัวน้อยก็ตัวกระนิด ก็จะโตแล้วมันก็ยังไม่โตสักทีอ่ะ
ครับ ก็เหมือนอย่างที่คุณผู้ชมและผมก็ทราบดีเหมือนเหมือนกันนะครับว่า ตลอดเวลาที่เวลาน้องเจนไม่สบาย คุณยายก็จะเป็นคนที่คอยดูแลน้องเจนตลอดเลยใช่ไหมครับ
นางเฝ้าตลอดคืน
ยังเฝ้าตลอดคืนไม่ยอมหายไปไหนซึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมเวลาที่คุณยายไม่สบายน้องเจนเองก็เป็นคนที่คอยดูแลคุณยายตลอดเวลาไม่ยอมห่างไปไหนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็อยากให้หนูดูแลคุณยายแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ค่ะ
แต่พี่มีอีกสิ่งหนึ่งครับน้องเจนในวันนี้ที่อยากจะให้ทั้งคุณยายแล้วก็ให้น้องเจนด้วยวันนี้ทางรายการคบเด็กสร้างบ้านขอมอบทุนให้กับน้องเจนจำนวน สามหมื่น บาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอาไว้เป็นทุนสำหรับการดูแลชีวิตแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับหนูเองนะคะ ที่หนูตั้งใจว่าต่อไปหนูจะจะเรียนสูงๆเพื่อที่หนูอยากจะได้มาเป็นคุณหมอนะครับมาดูแลคุณยายแล้วก็รักษาตัวเอง ก็ขอให้หนูสำเร็จตามที่หนูตั้งใจเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉัน จะไปตามฝัน
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะขอจบการนำเสนอเรื่องราวของน้องเจนเด็กดีที่น่าคบของรายการคบเด็กสร้างบ้านในวันนี้นะครับ ผมอยากจะฝากบอกกล่าวไปถึงคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับว่า ชีวิตของเด็กไทยในวันนี้นะครับยังคงมีอีกหลายๆชีวิตนะครับที่เขาเกิดมาบนความไม่พร้อมของครอบครัว และถึงแม้ว่าชีวิตของเด็กเหล่านั้นนะครับเขาจะไม่ได้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะครับแต่เขาก็พอที่จะมีโอกาสและยังรอวันที่จะเติบโตเป็นอนาคตที่ดีของชาติไทยอยู่นะครับและการที่เด็กๆเหล่านี้นะครับจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไปในอนาคตได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่อย่างเราๆทุกๆคนนี่แหละนะครับ ที่จะช่วยกันปลูกฝังและช่วยกันดูแลให้เขาเหล่านี้นะครับได้เติบโตไปเป็นอนาคตที่ดีของชาติไทยได้ดีมากน้อยเพียงใด ผมอยากจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนพบกับเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบคนต่อไปได้ในรายการคบเด็กสร้างบ้านคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จงเอาความฝัน นั้นมาให้เป็นพลัง
นี่สะสมให้เต็มเลยนะ คุณยายต่อไปเนี่ย หลานจะมีเต็มหน้าเลยนะเนี่ย
ก็เป็นความหวัง
จะมีทุกหน้าเลยจ้ะ
ดีไหม
ให้ยังก้าวเดินต่อไป หากไม่ยอมแพ้คงอีกไม่ไกล ถึงวันที่เป็นของเธอ จงตามความฝันให้เจอ เธอคือเด็กดีที่น่าคบ
ตัวอย่างดีๆที่น้องเจนได้มอบให้เราในวันนี้นะครับนั่นก็คือการไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในการดำเนินชีวิตในวันต่อๆไปครับ แล้ววันนี้น้องเจนเองเธอก็ได้รับกำลังใจดีๆตอบแทนกลับคืนไปเช่นเดียวกันครับเพื่อที่ว่าเธอจะได้มีโอกาสในการสานฝันของตัวเธอเองให้ได้สำเร็จตามที่เธอฝันเอาไว้ครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่มีความฝันนะครับและไม่ได้เกิดมามีพร้อมทุกอย่างขอเพียงแต่มีความพยายามและความตั้งใจกล้าที่จะคิดและกล้าที่จะลงมือทำสักวันคุณจะต้องทำความฝันของตัวคุณเองได้สำเร็จอย่างแน่นอนครับ แล้ววันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบเด็กดีที่น่าช่วยเหลือได้ใหม่ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลาสี่โมงเย็นทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน